เอาพานทองคำมาตรงหน้านี้นะ
เอาเทียนมาให้หลวงตาจุดก่อนนะ
ประนดนิ้วสกาวันธนา ขึ้นวางเสียน ขนมไหว้สกาวันธนา ใส่วางเสียนจิตตาตั้ง ตั้งธูปเทียนนมปะเรียนขึ้นวันทา ข้าบูชา ผู้อาจารย์ผู้ประสานสรรพศาสตร์วิทยา ขอนอบน้อมแนวเนื้อ พุทธังภควันตังภกกูสันทา อีกทั้งพระโกนาคมนา ภการสาปาพุทธโคดม พระศรีอริยเมตไตรถ้วยขาเหนียวไหวเป็นบรรปฐม พุทธศาสตร์มังคันบังคม องค์บรมพระศาสดา องค์พุทธา แห่งเหนือนา บุญ ประนดนิ้วสกา วันธนา ขึ้นวางเสียน ขนมไหว้สกา วันธนา ใส่วางเสียนจิตตาตั้ง ตามทูปเทียนนมปะเรียนขึ้นวันทา ข้าบูชา ผู้อาจารย์ผู้ประสานสรรพศาสตร์วิทยา ขอนอบน้อมแนวเนื้อพุทธังภควันตังภกกูสันทา อีกทั้งพระโกนาคมนา ภการสาปาพุทธโคดม พระศรีอริยเมตไตรถ้วยขาเหนียวไหวเป็นบรรปฐม พุทธศาสตร์มังคันบังคม องค์บรมพระศาสดา องค์พุทธา แห่งเหนือนา บุญ
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้ 80,000 ปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่า 80 อสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมาย พระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบ 200,000 ปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวนสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความ
หังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆ ปูเช มิ ยันโตโพธิยาโม เลสักยานังนัน วัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปังลังเก สีเส ปทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง คาป โต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปา ภาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโห โต จะสุเย ทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานา พันต เท ป ทากิเน
โยมตั้งใจนะ
ธุ
สาธุดัง
สาธุ
ๆหายใจ
สาธุ
สา
สา ธุ
เอาหายใจเข้าลึกๆกำหนดไปที่หลวงพ่อดูรวมบุญทั้งหมดนะวันนี้ที่เรากระทำกันในการหล่อพระครั้งนี้จนกว่ารูปลักษณ์นี้ หลวงพ่อดูอันตรายาปิพระไพรีทรงเครื่องพระจักรพรรดิ80 นิ้วเป็นกระแสพลังงานเดียวกันอันเป็นพลังงานแห่งพุทธธรรมสังฆะรวมบุญทั้งหมด แผ่ไปยังสามแดนโลกธาตุนะฮะทุกภพทุกภูมิสายใยบุญแห่งความดีทั้งหมด สัพเพ
พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานังจยังภารัง อา ระหันตา นันจะเตเช นะ รามังคังคามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานังจยังภา ง อะระหันตานัญจะเตเชนะ ราคังคันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาราปตา ปเจกานัญจยังภาลัง อะระหันตานัญจะเตเช นะ ราคังคันธามิสัพพโส พุทธังอธิษฐา มิ ธัมมังอธิษฐา มิ สังฆังอธิษฐา มิ
อธิษฐานนะครับ
ขอนาตกรรม ที่ข้านำท่านทัศนา อันว่านาตกรรมที่ข้านำท่านทัศนาจงร่มรื่นสุขชื่นโสตาฤดีหันษาอุราสำราญแก้วนอ สนอนอสะอาดละอสนอโสตา จำเริญเถิดท่านเอ๋ยผู้ทัศนา ฟังเรื่องเทวา ผู้คุ้มครองอารักขาเขตคง ให้ร่งรองคนทางทองได้สุขสม พิรมยา บูรพาอินทราทรงเอราวัณ เนเว ชยัน สวรรคา อมรินทร์บดินทราชา จอมเทพเทวา สถิตฟ้านภา จร ทิศประจิมพระวรุณทรงนาคินภาคกุเวนทรงสิ้น อยู่ทิศอุดรเฝ้ารักษา อารักษ์ พิทักษ์นครเกียรติกำจรพูนพิภาค วัฒนา ทักษิณพระคันธกุมาร ท้า สำราญทรงมายุรา พระอัคคณี ทรงระมาดยาตา สถิตฝ่ายฟ้าที่สาอาคานี พระอีสานสำราญหรือไทยยา ทรงอุสุภาสกาเร พระพายทรงมา พายัพอาชาเน สักกาเร สักเคสการา หรดีนิรา ฤติปติ ประทับรักษี ทรงพาหนา พระพรหมทรงหงส์มิ่งบุรีศรีปุรา สถิตนภา เวหาวรัมพร อีกพระยมท่านทรงมหิงสา ใต้พา สุธา รักษานครทศเทวารวมอารังพิทักษ์บวรให้สถาพรเพิดพิพาทนิราศัย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลและจีวร
ผ้าบางสกุลและจีวร
ผ้าป่า
ผ้าป่า
และของบริวารทั้งหลาย
และของบริวารทั้งหลาย
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสกุลและจีว
ผ้าบางสกุลและจีวร
ร ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ถวายเพื่อประโยชน์
ถวายเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อความคล่องตัว
เพื่อความคล่องตัว
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
นับตั้งแต่บัดนี
นับตั้งแต่บัดนี้
้ เป็นต้นไปเทอญ
เป็นต้นไปเทอญสา
สาธ
ธุต้นพระป่าเชิญค่ะ
ุ เข้ามาเลยนะจ้า
ต้นพระป่าเชิญค่ะ
เชิญเลยจ้า
สาธ
สา ธุ
ุ
ใครจะถวายถ่ายรูป
ถือและศรัทธาของหลวงตาทำให้หลวงตามีในวันนี้
ถูก
ชีวิตของพวกหนูที่อยู่ทางโลกก็สามารถเชื่อมั่นและศรัทธาและสร้างชีวิตที่ดีได้เช่นเดียวกัน
อธิษฐานเลยให้อยู่กับ หนู ตลอดทุกภพทุกชาตินะหลวงปู่ จนกว่าหลวงปู่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า อย่าให้หนูจนนะว่างั้น หนูจะสวดมนต์ หนูจะเป็นเด็กดีไม่ซื่อไม่ดื้อไม่ซนสวดมนต์ทุกวันว่างั้น
ไม่ดื้อ สาธุ
ขอเงินเดือนแล้วขอโบนัสด้วยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อาที่พูดนะหลวงตาทำมาแล้วนะเนี่ยนึกถึงหลวงพ่อนะ พร้อมกำลังจักรพรรดินะ มาที่เรา กำหนดไปโลกธาตุนะ กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันเรา ทั้งหมดนะ ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันเนี่ย อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดนะ ฝากกระแสมาฝากกระแสบุญกับเรา ช่วยเหลือเกื้อกูลเราในการเวียนว่ายตายเกิด เกิดคนเดียวไม่ได้ฮะ ต้องมีพวก สวดสบายสบาย จิตอยู่กับพระอยู่กับคำสวดอยู่กับการพิจารณาอยู่กับการแผ่ก็ได้ เพราะเราน้อมพลังงานมาพร้อมกันทั่วโลกนะฮะ ตาก็มองที่ภาพท่าน อย่าไปเพ่งนะฮะมองสบายๆนะฮะ แล้วก็ถวายชีวิต ถวายชีวิตบูชาด้วยชีวิตทุกครั้งที่กราบพระแหละ แต่ตาเรามองที่พระ ถวายชีวิตเสร็จพวกที่เรากราบเนี่ย พอเราหลับตาเนี่ย ภาพนะมันจะเข้าไปที่จิตเข้าไปที่ใจ เพราะดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจ กราบทุกวัน ก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนหรือไปกราบที่ไหนก็กราบลักษณะเนี้ย ไม่นานนะถ้าตั้งใจจริงๆนะ เวลาเรานั่งคับพับเพียบหรือนั่งคุกเข่าเรามองภาพพระเนี่ย ตาเราเห็นภาพนะ จิตเราสัมผัสนามธรรม มันเป็นความรู้สึก ในภาพนะ ถ้าเป็นรูปหลวงปู่ท่านก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ นั่นแสดงว่า เราสัมผัสในนามธรรมจากรูปธรรมในภาพ เป็นประโยชน์ในการโทรจิตในอนาคต มีปัญหาในชีวิตเราไปนั่งดูภาพท่านมอง แล้วถามท่านได้นะ อย่าไปถามในสิ่งที่รู้ ไม่มีคำตอบ ให้ถามในสิ่งที่ไม่รู้ นึกถาม คำตอบมันก็เหมือนกับเราตอบเองนะ แต่อย่าไปถามในสิ่งที่รู้
ลูกนั้นเหมือนเรือลำหนึ่งน้อยที่ลอยมา คลื่นกรรมได้พัดพาจนไม่รู้ทิศใด เหมือนนกที่บินไปกลางฝนอันโปรยปลาย ร่มไม้ให้พักกายลูกไม่มี
เมื่อพบหลวงตาก็ได้พอกำลังใจ ส่งเรือให้ลอยไป ยังจุดหมายที่ดี ลูกนั้นลงทางและอ่อนล้ามาแรมปี ได้พักและหยุดที่โพธิญาณ หนึ่งศรัทธาที่ลูกมีหมดใจนี้ให้หลวงตา จบแล้วการเดินทางเงินโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งหัวใจ ลูกจะใช้ศรัทธาเดียว ต่อเติมการกระทำของกรรมดี จะใช้ทุกนาทีเพื่อสร้างบุญ ไม่ได้คิดเลยว่าชีวิตจะมีวัน เป็นคนที่สำคัญเป็นที่รักของภพภูมิ บุญที่แท้จริงมีความหมายมากเพียงใด เพิ่งรู้และเข้าใจเมื่อเมตตา หนึ่งศรัทธาที่ลูกมีหมดใจนี้ให้หลวงตา จบแล้วการเดินทางเงินโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งหัวใจ ลูกจะใช้ศรัทธาเดียวตามรอยธรรมย้ำรอยครูตลอดไป ธรรมคือสิ่งที่สวยงามเปิดทางให้ได้สร้างบุญ จะตอบแทนด้วยสัญญาว่าชีวิตจะมีเพียงกรรมดี หนึ่งศรัทธาที่ลูกมีหมดใจนี้ให้หลวงตา จบแล้วการเดินทางนั้นโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งหัวใจ ลูกจะใช้ศรัทธาเดียว ต่อเติมการกระทำของกรรมดี จะใช้ทุกนาทีเพื่อสร้างบุญ จะรักและศรัทธาด้วยหัวใจ จะสู้จักรพรรดิไปพร้อมหลวงตา